ท่านขุนพลราตอง อีแล้ววดีลูกของข้า ไม่น่าทำแบบนี้ ข้าเลี้ยงลูกข้าได้แต่ตัวจริงๆแล้ววันนี้คือวันสำคัญ ที่อีแล้ววดี
เฮ้ยแต่งตัวให้หล่อเว้ย
ลูกรักของข้าต้องเข้าพิธีพิเศษสมรส เฮ้ย
ครับผม
พระเจ้าค่ะ
แล้วไหนเล่า เจ้าบ่าวอะจะแต่งไหมถ้าไม่แต่งก็ได้ลุกออกไป
รอแป๊บนึงเสริมหล่ออยู่รอสักครู่
มันยังไม่เสร็จเหลือนานแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เราทำให้ฉันนั้นมีความสุข
อ้าว เมาเฉยเลย
เราทำให้ทุกข์ของฉันหายไป เราทำให้ฉันสุขสันต์ชื่นใจ ฉันจึงดื่มไปเพื่อให้มันเมา เออ
มึงไหวไหมไอ้เจเลมาน
เฮ้ยมึงเมาทำไมเนี่ยเพื่อน
มึงเป็นไรเนี่ยเพื่อนวันแต่งงานมึงแล้วเนี่ย
อะไรมึงใครวะ
เอา
ลูกก๊อฟลูกก๊อฟชินวัตรไง
โอ้โห
สเลมานดูแปลกๆพระองค์
เอามึงเป็นอะไรกับทักษิณเนี่ย
เป็นลูกเขา
ต้องระวังตัวให้มากพระยะค่ะ
เอา เฮ้ยมึงมานี่ดิ มึงอยากรู้ใช่ไหม
อืม
ว่าเพราะอะไรกูถึงเมาเหล้า
กูก็อยากรู้เหมือนกัน
ทั้งทั้งที่วันนี้กูควรจะมีความสุขทุก กิน
เฮ้ยมึงอยากกินเหรอมึงอยากชวนมันกินดิ
ถ้ามึงอยากจะรู้กูจะพูดให้มึงฟัง
ให้ไปห้างไปกิน
เออแป๊บเดียวเหล้าบูดซะแล้ว
นะ
มันเริ่มมาแล้วใครผมเหรอ
ไอ้เอามาเผื่อกูด้วย
อะไรนะ
เอามาเผื่อกูด้วย
รู้มาก
งานหมดแล้วตุนไว้ก่อน
ขอบขอบคุณ
หัวเราะอะไรครับแอป
รักทำไม เวรกรรมของพวกมึง
ขอบคุณครับ
เหตุผลที่กูเมาเหล้า เพราะกูอับอาย มึงเข้าใจไหม กูทนใช้ชีวิตแบบ
ใครว่างมา
กูบาป
ติดแทนติดแทนให้กูหน่อย
มึงก็
ติดแทน
เป็นมึงเนี่ย
มึงให้มันกินที่
มึง มึงใจทำไม
มึงไม่ได้เมาหรอกมึงกวนส้นตีน มึงกวนตีนนะเนี่ยก็จะติดรางวัลมึงเป็นอะไรเนี่ย
ติดดี
อะไรวะ
ไปเอาอีกห้าร้อย
เอ็ดวะ
อ่า
เอาไม่ติดอ่ะ
มึงอยู่เฉยดิเดี๋ยวเข็มกัดทิ่มหู
สเลมานเปลี่ยนไปเยอะพระองค์
เนอดีใจกับสเลมานเหรอตาแดง
ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบ
ดีใจเฮียอะไรของเรา
มามึงมาฟังกูจะเล่าให้มึงฟัง
เออมึงรอกูแป๊บนึงที่กูก็ต้องหาเงินก่อน
ชีวิตที่อยู่ยังผัวบ่าวเมียนายเป็นใครใครจะภูมิใจ กูเป็นแค่ทหาร อะไร เมียกูมีเชื้อกุสุมาชาติเป็นถึงราชธิดา กูเนี่ย ก่อนจะนอนกับเมีย กู ก็ต้องกราบเมีย ไปตลาด กูก็ต้องคอยถือตะกร้าให้เมียกู เพราะว่ากู ไม่ได้เป็นกสัตริย์เหมือนกับเมียกู
มึงพูดมีเหตุผล
ถูกไหม
ถูก
ผัวเปล่าเมียนาย
อยู่ด้วยกันยาก
มึงทนได้เหรอ มึงจะให้เมีย
มันเป็นไปไม่ได้ หัวบ่าวเมียนายมันไม่คู่ควร
เออ ถูกต้อง
อีกทีสิ
กูบอกแล้วจะชวนมันกิน
กูถึงได้เสียใจ
ถูก
กูถึงได้กินเหล้า มึงรู้หรือเปล่า
ยังไง
แล้วกูก็มั่นใจเลยนะ
อืม
ไม่มีผู้หญิงคนไหน ที่จะยอมลำบาก ยอมตรากตรำ กัดก้อนเกลือกินกับกูไปอยู่กับกูที่เราขวัญเมืองกาญจนบุรี
จะไปอยู่กับมึงเซเว่นยังไม่มีเลย
ทุกคนรักสบาย ทุกคนไม่ต้องการความลำบาก
พูดแล้วมันก็ช้ำใจ หัวบ่าวเมียนายมันอยู่ด้วยกันไหนมาทีดิ
โอ้โห มึงเนี่ย
กูมั่นใจ
อืม
ไม่มีใคร จะมาทนอยู่กับกูได้
มึงพูดถูก
ศักดิ์ศรีมันไม่เท่าเทียมกัน
มันต่างกัน
และถ้าจะให้กู ไปเป็นช้างเท้าหลัง
งา
ไปได้กว่าเมียกู
งา
กูก็ไม่อยู่
กูก็ไม่อยู่
อะ
ขออีกที
โอ้โห หลายทีแล้วมึง
พระบิดาเพคะ
มีหมอนนะกูจะนอนเล่นลิเกแล้ว
ไม่ได้มึง
เจ้ากำลังจะทำอะไร
รุ่งอิราวดี ขอถวายคืนตำแหน่งพระราชธิดา ให้กับเสด็จพ่อเพคะ
องค์หญิงอิรวดี
เออ
ทำไมเจ้าทำอย่างนี้ล่ะลูก
ไม่ทัน
เจ้าไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้
ไม่ทันเห็นน้องอาย
พ่อคืนคำได้นะลูกเพื่อลูก ได้โปรดเถิด
หืม เขาเป็นทหารใหญ่
ท่านพร้อมจะแต่งกับเราหรือยัง สเลมัน
ชื่อครีมอาสยาม
อิราวดี เจ้ามั่นใจในความรักของข้าสเลมัน ยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อข้าอย่างนั้นเหรอ
เป็น
ให้ตาย ข้ามีนึกเลยว่า
วันนี้วันแต่งงาน
จะมีสตรีที่จิตใจงามยิ่งเจ้าอยู่อีกในโลกใบนี้
น้องพี่กับน้องเรา
ที่ยึดมั่นในความรัก
ตอนแรกอะลุงที่ว่าพอวาง
ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง
จะบอกว่าให้พี่ติดมาลัยไปก่อน
แม้แต่บิดา
ก็เลยเออไม่เป็นไรเดี๋ยว
ที่มอบชีวิตให้เจ้าก็ทิ้งได้
ไม่ไม่เดี๋ยวโอนให้
โอ้ ยอดดวงใจของข้าสวยมาก
เลยมัน เจ้าเหิมเกริมเกินไปแล้วนะ เจ้าเปลี่ยนไปอ่ะ
ติดให้เขาไง
ฮะ
ไม่ใช่ธุระของท่าน นั่งลง
ไม่เอา ติดไม่ได้อยู่ที่นี่ไม่ได้ติดที่นี่ติดไม่ได้
อีราวดี
ไม่ได้พี่ยังไม่ต้องติด
เมื่อเจ้าทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง
ลุงเคลียร์แล้ว
จะไปอยู่กับพี่ที่เมืองกาญแล้วเราก็
ไม่ได้พี่ไม่เอา เดี๋ยว
พี่จะพาเธอ ไปปลูกอ้อย
โอ้ลำบากตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ไม่ได้
ไปปลูกมัน
ต้องไต่ต้องไต่เต้าไป
เดี๋ยวเขาโวยเอา
มาใกล้ๆมาตรงนี้มาตรงนี้
เพราะว่า
หันหน้ามาทางนี้
ลุงบอกลูกไว้แล้ว
พี่จะพาเจ้าเนี่ย
ไม่เป็นไรน้องๆไม่เป็นไร
ไปเปิดฟาร์มไก่ เช้าเช้าว่าไก่มันจะไข่ เราก็ไปนั่งเก็บไข่กันสองคน
น่ารักซะด้วย
มึงเสือกอะไร รับรอง ชีวิตของเจ้า จะมีแต่ความสุขความสบาย
ติดไปสามพันนะ
ขอหอมที มาใกล้ๆเนออยู่ไหนกล้องไหนอ่ะ
นู่น
เนอซูมหน่อยดิ
อย่าซูมเยอะใส่แอปด้วย
มีแอปหรือเปล่า
แอปแอป
เฮ้ยมินทามึงดู
หญิงนะไม่ดี
เดี๋ยว
มันจะยอมไปขนาดนั้นก็ได้
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกัน
ไปไว้
โอ้ยอย่าไป อย่าไปได้ไหม องหญิงอย่าทิ้งเขาออกไปต้องขอร้อง
ไปเลยบอกฝากมา
องหญิง
ไม่ได้ไอ้น้องไม่เห็นหรอก
แม่ ทำไม ทำไมอย่างนี้ ทำไมอย่างนี้ด้วย ไอ้สไลมา
มองหน้า
มึงเหยียบย่ำหัวใจของกู มึงทำทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกกูก็ไม่รักดี
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงโอนให้
บินทรา กูรู้มาโดยตลอด ว่าเจ้านั้น มีใจรักลูกของข้าอิราวดี และบัดนี้ ข้าจะถามเจ้า เจ้ายังรักลูกของข้าอยู่หรืออีกหรือไม่
กระหม่อมรักองค์หญิง ยิ่งกว่าชีวิตของกระหม่อมเสียอีกพระเจ้าค่ะ
ฉะนั้นฟังคำของข้าเถิด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงโทรหาเด้อ
จงเร่งตาม ไอ้สเลมานไป
พี่มีแบงค์ไอ้นี่ไหมล่ะ
ฆ่ามันให้ได้
พี่มีธนาคารทหารไทยไหม
แล้วชิงตัวอิรวดีกลับมา
พี่มีทหารไทยปะ
ถ้าเจ้าทำได้
ไม่มี
ข้าจะยกอิรวดี
ทหารไทยมันไม่ยอมให้
ให้เป็นคู่แต่งงานของเจ้า
มันไม่
ไป
ถามว่าช่วยกับพระองค์
ฮะ
โอนโอนให้เขาเลย
เขาไม่มีทหารไทยมั้ง
อืม
ช้าก่อนพี่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวลุงโอนให้พี่เอง
เชื่อพี่
เดี๋ยว
อย่าไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงโทร
ถ้าหากเจ้าไป ก็หมายถึงเจ้าเอาชีวิตไปทิ้ง เจ้าสู้เขาไม่ได้หรอก อย่าไปนะน้อง
พี่รักเรา ฉันเข้าใจนะ ที่พี่เป็นห่วงฉัน แต่ขอให้ฉันได้ไปเถอะ ถึงฉันจะสู้ไม่ได้ ฉันก็จะสู้ ฉันขอทำ เพื่อผู้หญิงที่ฉันรักนะพี่ ฉันขอโทษ
แล้วมันจะสำเร็จได้ยังไง เจ้ามีไว้ในความรักเจ้าจะพบแต่ความตายอย่าไป